ครับเราก็ยังอยู่ที่ RACHA RACING ครับบนที่ทำการใหม่ถนนพุทธมณฑลสาย1นะครับคลิปนี้เรามาชมคลิปต่อ เดปเตอร์บ่าเป๊ะในเจ้า Navara Black Edition นะครับ ยกสูงโรงงานครับ เติมเต็มด้วยล้อหน้าเดปเตอร์ขนาด1นิ้วครับล้อหลังขนาดนิ้วครึ่งครับเรามาดูที่ล้อหน้าเลยครับ มิติล้อหน้าครับโป่งเดิมโรงงานนะครับในเจ้านิสสัน Navara Black Edition นะครับ ล้อหน้าครับสวยงามครับขนาด1นิ้วครับ เราดูล้อหลังครับขนาดนิ้วครึ่งครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ18นิ้วนะฮะรัดด้วยยางโตโย่ครับ255 60 18นะครับ เติมเต็มกันไปกับโป่งเดิมโรงงานนะครับในเจ้า Black Edition เดี๋ยวมาดูปีกซ้ายหน่อย หลังซ้ายครับดูดันครับ ล้อเดิมโรงงานสีดำเงาเลยนะฮะ ในเจ้านิสสัน Navara MP 300 Black Edition นะครับ ถ้าลูกค้าบอกขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ดูมิตินิ้วครึ่งเป็นยังไงบ้าง ดูดันจะอยากเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ได้นะครับทางทีมงานเราจัดให้ได้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถูกใจท่านเจ้าของรถกันไปในเจ้า Nissan MP 300 นะครับ Black Edition คันนี้นะครับเช่นเดิมครับนึกถึงงานเดปเตอร์ครับนึกถึงงาน spacer ครับนึกถึงทีมงาน RACHA RACING ครับโดยผมโตพระราม3ครับเข้าไลน์ครับ0814454242ชมคลิปย้อนหลังทางช่องทาง YouTube นะฮะ แฟนเพจก็ RACHA RACING เช่นเดิมนะครับขอบคุณทุกไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตามเดี๋ยวมาชมกันในคลิปถัดไปนะครับทางทีมงานมีรุ่นไหนมานำเสนอท่านบ้างนะครับขอบคุณครับ